สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในติวสอบภาษาไทยนะคะบายครูแป๋มนะ วันนี้เราจะมาดูข้อสอบกันนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันไปหลายปีนะ <laughs> อ่ะไปดูข้อสอบกันดีกว่านะคะ ข้อสอบถามว่าคำในข้อใดเติมลงในช่องว่างแล้วให้ความหมายได้ถูกต้องนะคะ เขาเป็นคนมีนิสัยชอบจุดๆสังเกตได้จากการจุดๆการส่งงานอยู่เสมอตอบอะไรนะคะ อืมข้อนี้ง่ายนะ นะคะ แต่ว่าให้รู้ก็แล้วกันนะ อ่ะน่าจะได้คำตอบแล้วเนาะนะคะ เขาเป็นคนมีมีนิสัยชอบผัดวันประกันพรุ่ง ผัดตัวนี้ใช้ผัดตัวไหน ผัดดอเด็กหรือว่าผัดที่มีลอลิงควบกล้ำนะคะ ผัดดอเด็กเนี่ยเหมือนกับการผัดข้าวข้าวผัดเนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนของทัพพีเนาะเลื่อนเข้าไปของทัพพี แต่ถ้าผลัดที่มีลอลิงเนี่ยเหมือนกับการเปลี่ยนอ่าเหมือนกับคำว่าเปลี่ยน ดังนั้นเขาเป็นคนมีนิสัยชอบจุดๆสังเกตได้จากการส่งงานอยู่เสมอ ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยคือการ เลื่อนออกไปเลื่อนเวลาออกไป ดังนั้นผัดตัวนี้ก็คือผัดดอเด็กนะคะ แล้วก็จากการจุดจุดจุดผัดเวลาอ่าผัดเวลาก็คือเลื่อนเวลาเหมือนกันนะคะเลื่อนเวลาออกไป เพราะฉะนั้นผัดตัวนี้ก็เป็นผัดดอเด็กเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นการผัดผ้าหรือผัดแบบ ขอเปลี่ยนเวลาขอเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นลอลิงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นการเลื่อนทั้งสองอันก็เลยตอบข้อกอไก่นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นข้อไหนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ